มาคุยเรื่องอนุโมทนา กันต่อนะซึ่ง ตอนนี้ก็มาถึงการอนุโมทนาตามกาลนะการนี้ก็คือ คราวที่แล้วเนี่ยก็พูดถึงอนุโมตามกาลใน ภาพรวมอย่างเช่นบุญใหญ่ๆอย่างบุญกฐินหรือไม่ก็ ถวายพระอาบน้ำฝนอะไรอย่างนั้นที่เป็นการใหญ่ๆที่ทุกคนเข้ามารวมกันในการทำโดยเฉพาะบุญกฐินนี่ต้องใช้บุคคลหลายฝ่ายหลายมารวมกันท่านก็บอกว่าผู้ที่เข้ามาร่วมเนี่ยในการทำเนี่ยก็มีส่วนด้วยมีส่วนได้บุญนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะนั่นก็อนุโมทนา และการอนุโมทนาอีกอันหนึ่งที่เป็นตัวสำคัญซึ่ง ก็จะมีนานๆมีครั้งหนึ่งนะ <laughs> ก็คือการทหาร การทานวิหาร การทานวิหารหรือกุฏิวิหารหรือ เครื่องที่จะเอามาใช้เนี่ยแต่ว่าถ้าหากว่าจะมีผู้มาทานเป็นพวก ปัจจัยในการ ค่าน้ำค่าไฟ ค่าน้ำค่าไฟก็ใช้บทนี้ได้เพราะว่า กุฏิวิหารเนี่ยก็เป็นการถ้าหากว่ามีอยู่บทอื่นก็บอกว่าเป็นการให้ความสุขนะ ให้ความสุขก็คือ ความสุขของไอ้ที่พวกเราพูดกันอยู่ในโลกเนี่ยไอ้ที่ว่ามีทุกข์มีสุขเนี่ยส่วนใหญ่ สุขของชาวบ้านที่เราคุยกันเรื่องสุขเนี่ยเป็นสุขมาจากกามคุณหรือว่าสุขจากทางกายนะ ส่วนสุขทางใจเนี่ยเขาเรียกว่าสุขจริงๆเนี่ยคือสุขจริงๆสุขทางใจถ้าบาลี เรียกสุขที่อยู่ใน เขาเรียกว่าไอ้สัปปายะ สัปปายะหรือว่าสบายอ่ะภาษาไทยอ่ะ <laughs> เรียกสบายนะสัปปายะคือมันมีความรู้สึกทางกายคือรู้สึกสะดวกสบายอ่ะรู้สึกสะดวกสบายก็เป็นภาษาอังกฤษ convenient อะไรของเขาก็ว่าไป แต่ว่าอันนั้นเป็นแบบแปลว่าความสะดวกสบายนะไม่ใช่แปลว่าความสุขที่เกิดจากไอ้ ภาวนามยปัญญาหรือว่า สมาธินะ สุขมันเกิดจากสมาธินี่ก็จะเป็นสุขอีกแบบหนึ่งเป็นสุขแบบสงบนะสุขแบบปัญญาเนี่ยก็เป็นสุขอีกแบบหนึ่งก็สุขสงบแบบ มันมีเป้าหมายคนละอย่างกันอย่างนี้นะแต่อันนี้นี่จะเป็นการอนุโมทนา วิหารนะเดี๋ยวเล่าให้ฟัง แล้วก็เป้าหมายที่อธิบายเรื่องพวกนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าให้เราได้ไปสร้างกุฏิวิหารถวายแล้วได้บุญเยอะอย่างนั้นอย่างนี้มันไม่ ช่องหลวงพ่อเนี่ยเป็นช่องผู้ปฏิบัติธรรมนะจะ ให้มุมมองกับผู้ปฏิบัติธรรมว่า จะได้ไปค่อนแคะเขาไอ้บางทีเนี่ยเราไอ้ปันผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยพอทำเราได้ฌานหรือว่า ทำให้จิตสงบขึ้นมาแล้วเนี่ยตัวเองก็จะไป เป็นมานะนะครับแล้วเป็นมานะว่าโอ้เราเนี่ยทำอย่างนี้นะถูกทางไอ้พวกที่ทานอยู่เนี่ยพวกทำ ไอ้วิหารอยู่เนี่ยไม่ถูกทางอะไรเงี้ยก็ถวายทานข้าวทานอะไรไม่ถูกต้องมาปฏิบัติอย่างเรานี่เราดูลมหายใจเข้าออกอะไรต่างๆเลยว่าทำไอ้ มโนเจติธิหรือว่าทำฌานหนึ่งทำอะไรก็ว่ากันไปซึ่งจริงๆแล้วมัน การทานเนี่ยมันไม่ได้มันเป็นอีกอันหนึ่งนะทานนี่สามารถบรรลุไปได้ถึงขั้นอนาคามีเลยนะ <laughs> ถ้าหากว่าท่านทานได้ถูกต้องตามวิธีนะถูกต้องตามวิธีการวางจิตวางอะไรนะไปดูการวางจิต <coughs> ส่วนการ อนุโมทนาทานตามการที่เป็นวิหารทานเนี่ย ที่ จะมาเล่าให้ฟังเนี่ยคืออันนี้มันเป็นการที่เราสร้างวิหาร ซึ่ง มีหลายๆที่เขาก็เอาไปเป็นเรื่องของอะไรนะเรื่องของการคุ้มครองป้องกันอะไรต่างๆอ่ะเรื่องการไป ปลุกเสกเลขยันอะไรต่างๆหรือทำให้แคล้วคลาดหรือว่าไป ขึ้นบ้านใหม่อะไรต่างๆเนี่ย ก็เอาไปใช้ในการกุฏิวิหารเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย พอเราไปแปลมาเนี่ยหรือว่าไปอ่านคำแปลดูเนี่ยมันก็ไม่ได้มีความเป็นวิเศษอยู่ในนั้นนะ ที่วิเศษ ที่มันวิเศษสุดก็คือสุดท้ายเพื่อนนะว่า ท่านผู้มีปัญญาเนี่ยตัสมาหิปันติโตโปโซเนี่ย จะเป็นผู้ที่มีปัญญานะคือผู้ที่มีปัญญาเนี่ยจึงควรจะให้ทานในสิ่งนี้เนี่ยเนื่องจากว่าพระในท่านเตตัสสะธัมมาเทเสติเนี่ยคือ เมื่อพระ ท่านได้ไปใช้เทศนานี้แล้วบรรลุธรรมแล้วท่านย่อมที่จะมาเทศนาธรรมังเทศนาเทตัสสะนะปฏิไจิหันจิอะไรเขาก็เนี่ยเดี๋ยวก็จะแปลให้ฟังนะเดี๋ยวจะแปลให้ฟังซึ่งมันเป็นสูตรมันยาวแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้ด้วยก็เลยไม่ได้ท่องไว้ อันนี้เราจะแปลให้ฟังเป็น ให้ดูรูปแบบ ของการนี้ก่อนก็บางทีเนี่ยท่านเอาไปหลายคนก็ไปทำเป็นของขลังของศักดิ์สิทธิ์อะไรไปแต่จริงการแปลออกมาหรือว่าเป็นความหมายของมันเนี่ยก็มีประมาณอย่างนี้นะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเอาเช่น บทนี้เป็นบทวิหารทานคาถานะ เอาคำว่าคาถานั่นเลยก่อน คาถาเนี่ยมันแปลว่าบทเพลงบทความอะไรที่มันทำให้มันเป็นบทคล้องจองกันนะถ้าเป็นอีสานก็เรียกผญา <laughs> คือจะบทความที่มันคล้องจองกันนะ เป็นคำที่เอามามันพูดไปท่องได้มันคล่องปากว่างั้นเถอะไม่มันก็เป็นลักษณะอย่างที่เป็นการผูกการแต่งขึ้นมาจะเป็นสมัยพระพุทธเจ้าหรือมันจะเป็นสมัยไหนก็ไม่รู้ละนะมันก็จะอยู่ในบาลีนะ <laughs> อยู่ในบาลีนั่นแหละนะอันนี้ก็อยู่ในบาลีเหมือนกัน นะก็บอกว่าวิหารฐานคาถาเนี่ย สีตัง อุณนังปฏิหันตินะ ตาโตวาละมิคานมามิจะนี่ก็คือความหมายว่าไอ เป็นไอสีตังนี่ก็คือหนาวอุณนังคือร้อนเนี่ยปฏิหันติเนี่ยคือก็เหมือนกับอรหันต์นะคือไม่ทำไอหันติเนี่ยว่าทำปฏิหันติคือเป็นการป้องกันการทำคือการกลับจากการทำคือมันป้องกันความหนาวความร้อนนะ วาละคาวนามีเนี่ยคือตะโตเนี่ยคือสัตว์ร้ายไอ้พวกไอ้ตะขาบตะเนี่ยพวกเนี้ย <laughs> พวกตะขาบอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นสัตว์ร้ายเนี่ยป้องกันสัตว์ร้ายเนี่ยก็ว่าอย่างนั้นนะ เหลือเหลือบยุงลิ้นไรก็เป็นพวก ซี รีสเปจะมักกะเซ่พวกเนี้ยคือไอ้พวกนี้เนี่ยมันจะเป็นพวกยุงพวกลิ้นไรหรือว่าเป็น เขาเรียกว่าฤดูกาลนะ สีเลเนี่ย สีเลจาปิวุติติโยอะไรเงี้ย มันเป็น ป้องกันจากฤดูกาลอะไรด้วยนะ อันนี้ป้องกันทั้งลมทั้งแดด ตะโตวาโย ตะโป อะไรพวกเนี้ย ไอ้พวกนี้เป็นตัวที่ท่านบอกว่าการสร้างวิหารเนี่ย การสร้างวิหารหรือว่าการทำเนี่ยมันเป็นการป้องกันลมแดด ป้องกันสัตว์ร้ายนะ เป็นการสร้างที่จะมาให้พระภิกษุเนี่ยเขาว่า เรียกว่า วิหาราทานัง สังฆัสสะ อัคคังพุทเทหิ วันติโน วันตินังเนี่ย วันนินังเนี่ย ก็คือวิหารเนี่ย สร้างขึ้นไปเพื่อให้ภิกษุเนี่ยได้ทำ เพื่อหลีกเร้น หลีกเร้นเนี่ย เพื่อที่ท่านจะเข้าไปนอน เพราะปกติก็ได้อยู่ในป่า อยู่ในป่า อยู่ในภูเขาก็จะมีถ้ำมีอะไรใช่ไหมล่ะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันไม่ได้อยู่ในถ้ำเนี่ย ท่านบอกว่าถ้าหากว่าเอาไปแล้วเพื่อหลีกเร้นเนี่ย อัคคังพุทเทหิ วันนิตังเนี่ยคือทำให้เกิดแสงในวันนะเนี่ย คือเกิดแสงในพุทธศาสนา คือการบรรลุธรรมนั่นแหละ การบรรลุธรรมเพื่อเห็นแจ้งเนี่ย ตัสมาเหปันติโตโปโซเนี่ย เพราะฉะนั้น ผู้ที่มีปัญญา ผู้ที่มีปัญญาคือพวกเราเนี่ย มีปัญญา ที่จะบริจาคให้ทานเนี่ย หรือว่าให้การสร้างวิหารหรือถวายวิหารเนี่ย เพื่อให้ภิกษุหลีกเร้นเนี่ย ก็เรียกว่าอุชุ อะไร อุชุภูเต เนี่ย คือให้กับพระสงฆ์ที่ปฏิบัติตรงปฏิบัติชอบเนี่ย นะ คืออุชุแล้วกันนะ จากนั้นท่านก็บอกว่า ผู้ทานทะดาเดยะ ดาเดยะ อุชุภูเต วิปาสันเนนะเจตสาเนี่ย คือเป็นเจตนาบริสุทธิ์ของผู้ทานที่จะให้กับผู้ที่ปฏิบัติตรงปฏิบัติชอบนะ ถ้าเห็น ถ้าท่านไปปฏิบัติแล้ว <laughs> ปฏิบัติแล้ว เตตัสสะธัมมาเส เทเสตินะ สัพพะดุขาปนูทนังเนี่ย ไอ้สัพพะดุขาปนูทนังนี่แหละ ก็คือบอกว่า ถ้าหากว่าท่านได้ไปปฏิบัติธรรมแล้ว บรรลุธรรม บรรลุธรรมขึ้นมาเนี่ย แต่เตตัสสะธัมมังเสเนติเนี่ย ท่านจะแสดง <laughs> ท่านจะแสดงเพื่อบรรเทาทุกข์ หรือคลายทุกข์ของเราเนี่ย ให้แก่พวกเราเนี่ย นี่คือความหมาย ความหมายของไอ้พระสูตรนี้ สรุปง่ายๆก็คือว่าเมื่อท่านเนี่ยที่ทานด้วยปัญญาเนี่ยนะ ทานด้วยปัญญานะ คือเป็นผู้ที่รอบ เป็นผู้รู้แล้วทานเนี่ย ไม่ใช่ทานเพราะศรัทธาก็อีกอันหนึ่งนะ ทานเพราะศรัทธาก็จะเป็นทานแบบทั่วไปว่าเห็นว่าท่านชอบอยาก ท่านเป็นสมณะแล้ว ควรจะมีอาหารควรจะมีอะไรก็เป็นทานเรื่องอาหารเป็นเรื่องโภชนะทานเรื่องการทานอะไรนะกฐินใช่ไหมกฐินก็คือผ้าที่หลวงพ่อจะสรุปไปอย่างนี้นะอ้าวอันนี้พวกเล่าเรื่องแรกนะคือเรื่องทั่วๆไปเป็น สัพพีติโยน่ะอันนั้นอ่ะเป็นทั่วๆไปว่าเป็นการป้องกันอันตรายอะไรต่างๆนะอันนั้นไปตัดมาจากสูตรของพระอินทร์นั่นนะ อย่างต่อมาก็คือมาทานด้วยข้าวทานด้วยข้าวก็คือ ก่อน EP ก่อนหน้านี้การทานอาหารก็เรียกว่าโภชนาทานข้าวต่อมาก็ทานด้วยตามการที่สองก็คือ อะไรบุญกฐิน อันนั้นก็ทานผ้า ก็คือผ้าอันนี้ก็เป็นการทานอีกชนิดหนึ่งก็คือทานวิหารก็คือมันมีอาหาร เครื่องนุ่งห่มแล้วก็ ที่อยู่อาศัยนะอันนี้คือความหมายที่มาไล่ลำดับให้นะซึ่ง บางทีเนี่ยเราก็ทำไว้บางทีก็ไม่ได้พูดเรื่องที่ไปที่มาให้ฟังก็จะเล่าให้ฟังนะ อันนี้ก็คือเรื่องของวิหารแหละนะ ตัวสำคัญที่สำคัญที่สุดคือเมื่อท่านรู้ธรรมอันใดในโลกนี้แล้ว ท่านจะเป็นผู้ไม่มีกิเลส และก็ท่านบรรลุธรรม ย่อมแสดงธรรมอันเป็นเครื่องบรรเทาทุกข์ แก่พวกเราทั้งปวงนี่ความหมายเป็นอย่างนี้นะไอ้ตัวสุดท้ายนี่ก็คือ เตตัสสะธัมมังเทเสตินี่ก็คือแปลว่าท่านจะเทศนา ท่านจะบอกทางเนี่ย เพื่อบรรเทาสัพพะดุขาปนุทนังเนี่ยสัพพะดุขาปนุทนังเนี่ยอันนี้ก็ท่าน จะมาบรรเทาทุกข์ให้กับเราได้นี่ความหมายอันนี้คือสูตรที่บอกถึงว่าการสร้างวิหารนี่นะมันป้องกัน ลมฝนแดดนะป้องกันสัตว์เลื้อยคลานนะผู้ที่มีปัญญาเนี่ยคือผู้ที่ คิดได้อย่างนี้ผู้ที่คิดได้อย่างที่หลวงพ่อเล่าให้ฟังเนี่ย คือผู้ที่ ควรที่จะได้ รู้ว่าไอ้พระเมื่อท่านไป อาศัยในการในวิหารของเราแล้วเนี่ย ในการอาศัยวิหารของเราในการหลีกเล้นปฏิบัติธรรมพอปฏิบัติธรรมเสร็จแล้วเนี่ยท่านบรรลุธรรมเนี่ยท่านก็ย่อมที่จะมาแสดงธรรมเพื่อคลายทุกข์ให้กับเราได้เนี่ย มันไม่ใช่ เป็นสิ่งที่วิเศษวิโสอะไรนะที่ขึ้น บาลีให้เนี่ยเพราะว่า มันให้คำจำกัดความ ที่ค่อนข้างจะชัดเจนสำหรับผู้ที่มีบาลีบ้างแต่สำหรับผู้ไม่รู้บาลีก็ฟังตามที่หลวงพ่อแปลหรือว่าหลวงพ่อให้ความหมายไว้นะซึ่งความหมายพวกนี้เนี่ย ไม่ได้แปลให้มันตรงตามตัวอักษรนะไม่ได้แปลตรงๆอย่างนั้นให้แปลเอาความว่า ในบทนี้มันแปลว่าอย่างนี้เนื่องจากว่า สิ่งที่ท่านได้ฟังนะมันเป็นคาถา เป็นคาถามันก็เหมือนกับบทเพลงอ่ะเหมือนกับเพลง ถ้าเพลงไหนมันดังมันก็จะอยู่มาถึงบ้านมันถึงเราทุกวันนี้ใช่ไหม <laughs> เพลงไหนมันไม่ดังมันก็เกินมาแป๊บนึงก็หายไป เพลงที่บทความพวกนี้เนี่ยบางทีอาจจะบางวัดก็จะไม่เคยได้ไปเทศเลยเรื่องนี้ก็ใช้แต่อนุโมทนาตามแบบสามัญก็คือสัพพิติโยอะไรก็ยะถาสัพพีจบอะไรเงี้ยก็มี อันนั้นก็แล้วแต่ ภูมิปัญญาในแต่ละสำนักในแต่ละวัดที่เราอยู่นั่นนะสิ่งที่หลวงพ่อมาให้ฟังเนี่ยก็คืออยากจะถ้าใครสนใจ อยากจะรู้ว่ามัน บทเต็มเป็นยังไงก็ไปหาอยู่ใน กดไปหาดูใน YouTube อยู่ใน เว็บไซต์ต่างๆในโซเชียลนี่ได้นะหลวงพ่อก็จะให้ไอ้เป็นบาลีไว้เพราะว่าคุณเอาคำบาลีพวกนี้ไปกดใน YouTube เนี่ยคุณก็จะไปรู้เขาก็จะขึ้นมาให้คุณเลย ที่ต้องเอาบาลีมาให้ดูด้วยเนี่ยเพราะเหตุนี้นะ เวลาใครอยากสืบค้นก็อยากจะรู้ว่ามันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยมันแปลว่าอะไรจริงๆแล้วแปลว่าอะไรก็เอาคำที่หลวงพ่อขึ้นไปให้เนี่ยไปกดไปหาดูไปสามารถจะเสิร์ชดูหาดูได้นี่ไอ้ความหมายที่เอาขึ้นบาลีไว้ให้ ถ้าหากว่าเขียนภาษาไทยมันก็จะไม่พอ <laughs> มันก็จะเตรียมขนาดบาลีก็ยังเยอะขนาดนี้เนื่องจากว่าอยากจะเน้น ให้ว่าตรงไหนที่มันเป็นสาระสำคัญอย่างนั้นนะตรงขึ้นบาลีให้เนี่ยมันเป็นสาระสำคัญตรงไหนก็จะเล่าตรงนั้นให้ฟังนะอันนี้ก็ได้ทำมาแล้ว3 EP และ EP ต่อไปก็จะเล่าอีกเรื่องต่อไปจนกว่าจะบทซีรีส์ของการอนุโมทนานะแล้วก็จะขึ้นซีรีส์ใหม่ นะอันนี้ก็จะ ให้ผู้ปฏิบัติธรรมได้มีมุมมองว่าการกระทำในสิ่งที่ท่านพูดไว้ในบาลีเนี่ย มันไม่ตรงกันกับที่เขาไปทำเป็นพิธีการอะไรต่างๆเนี่ยมันแปลออกมามันไม่ได้ เลิศหรูอลังการอย่างนั้นมัน ไม่ได้เป็น ป้องกันอันนั้นอันนี้ให้มันได้นะครับท่านก็เล่าปกติของท่านนะแต่ว่าภาษาบาลีเนี่ยมันเรารู้สึกว่ามันเป็นภาษาที่ขลังที่ศักดิ์สิทธิ์มันก็เลยทำให้ คนสมัยใหม่พอได้ยินภาษาบาลีขึ้นมาแล้วโอ้ไม่เป็นคาถาเป็นเรื่องของศักดิ์สิทธิ์อะไรไปอย่างนี้นะอันนี้มาเล่าให้ฟังอย่างนี้นะ